พระเทพทรงกล่าวให้สัมภาษณ์ จากนี้ไปประเทศไทยของเรา จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก ย้อนไปวันที่ 21 กรกฎาคม 2564 มีโพสต์ระบุข้อความว่า พระเทพทรงกล่าวให้สัมภาษณ์ ฟังแล้วซึ้งมากๆ 1. จากนี้ไป ประเทศไทยของเราจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก อาจมีหลายสิ่งเปลี่ยนไป รอยต่อของคนรุ่นเก่า รุ่นใหม่อาจชัดเจนขึ้น มันคือการเปลี่ยนผ่านในวันที่พ่อไม่อยู่ ทุกคนมีสิทธิ์เสียใจและควรเสียใจ ทุกคนมีสิทธิ์กลัวและควรกลัว แต่จงตระหนักเตรียมพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงด้วยสติปัญญา 2. พ่อคือตัวแทนของความพอเพียง เป็นต้นฉบับของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในวันที่ประเทศไทยกำลังถูกปั่นด้วยกระแสความโลภ จงหยิบภูมิปัญญาของท่านมาใช้ให้เกิดประโยชน์ จดจำหลอดยาสีฟันของท่านไว้ จดจำการแต่งกายที่เรียบง่ายของท่านไว้ อะไรที่ประหยัดได้จงประหยัด อะไรที่พึ่งพาตนเองได้จงพึ่งพา อะไรที่แบ่งปันได้จงแบ่งปัน เมื่อยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้แล้ว เราจะพึ่งพาผู้อื่นน้อยลง 3. พ่อเป็นผู้มีความเพียรดุจพระมหาชนก ท่านเป็นผู้ว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรโดยไม่เคยถาม ว่าเมื่อไหร่จะถึงฝั่ง ความคิดเช่นนี้ทำให้ท่านทำงานที่ยิ่งใหญ่ได้ ฝากถึงคนไทย อย่าทำงาน อย่าขับเคลื่อนชีวิตด้วยความอยากมี อยากได้อยากเป็น อย่าให้อำนาจวัตถุบังตา จนไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี จงขับเคลื่อนชีวิตและการงานด้วยฉันทะ ความรักความเมตตา โดยประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์ เหมือนที่พ่อเคยทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง 4. พ่อยืนเคียงข้างคนยากคนจนเสมอ คนจนอยู่ที่ไหนท่านก็อยู่ที่นั่น ท่านเดินทางบุกป่าฝ่าดง ไปเยี่ยมพวกเขาถึงบ้าน เป็นพระราชาผู้อยู่ง่ายกินง่าย ไม่ยึดติดความหรูหรา เมื่อพ่อไม่อยู่แล้ว เราอย่าหลงลืมปณิธานข้อนี้ อย่าทอดทิ้งคนยากจน จงหยิบยื่นโอกาสให้ผู้ด้อยกว่า อย่าใช้ช่องว่างกฎหมายซ้ำเติม และเอาเปรียบผู้อื่น 5. ไม่มีท่าน เราจะมานั่งทะเลาะกันเหมือนในอดีตไม่ได้ เพราะไม่มีใครที่จะมาห้ามเราได้ ไม่มีใครอีกแล้วที่เราจะเกรงใจ รับฟังเหมือนที่เคยรับฟังท่าน ถ้าทุกฝ่ายไม่คิดถึงข้อนี้ให้มาก ถ้ายังเอาแต่ความคิดตนเป็นใหญ่ ประเทศไทยที่เรารักย่อมตกอยู่ในฐานะอันตราย เมื่อพ่อไม่อยู่แล้ว จงรักและถนอมน้ำใจกันให้มากกว่าที่ผ่านมา 6. สิ่งที่พ่อทิ้งไว้ไม่ใช่เพียงทราย แต่เป็นความรู้ขั้นปรีชาญาณ เราอาจรักษาร่างกายท่านไว้ไม่ได้ เพราะนั่นคือกฎธรรมชาติ แต่เราสามารถรักษาภูมิปัญญาของท่านไว้ได้ จงค้นคว้าข้อมูลทางเทคนิค ฝนเทียมเกิดขึ้นได้อย่างไร กังหันน้ำชัยพัฒนาคืออะไร มันมีความน่าทึ่งยังไง ในมิติทางวิศวกรรม การเพาะปลูก โดยไม่พึ่งสารเคมีทำได้อย่างไร การพัฒนาดิน รักษาน้ำ ชุบชีวิตป่าเป็นอย่างไร ทำไมท่านไม่สนับสนุนให้ปลูกพืชเชิงเดี่ยว ทำไมท่านจึงส่งเสริมให้ชาวบ้านรู้จักการห่มดิน ท่านเคยสร้างรากฐานอันใดไว้ให้วงการเกษตรกรรมของชาติ สิ่งเหล่านี้ควรสนับสนุนให้มีการร่ำเรียนกันเป็นระบบในโรงเรียน ในมหาวิทยาลัย ถ้าเราทำเช่นนี้ได้ ภูมิปัญญาที่ท่านคิดค้นมาหลายสิบปี จะไม่สูญหายไปจากสังคมไทย 7. จากนี้ไปจะมีคนอีกมากที่ออกมาแสดงความคิดเห็นที่แตกต่าง อาจมีคนที่ไม่เข้าใจท่านออกมาพูดในสิ่งที่เราไม่ชอบ จงใช้สติอดทนไม่โต้ตอบ เหมือนที่ท่านได้กระทำมาชั่วชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสไว้เสมอ ไม่เคยมีสันติภาพใด เกิดจากความรุนแรงและคำด่าทอ 8. พ่อเป็นผู้ค้ำชูศาสนาโดยแท้จริง ไม่ใช่ด้วยคำพูดหรือแค่เม็ดเงินบริจาคเท่านั้น แต่ท่านคือผู้พิสูจน์ธรรมะด้วยกายใจ ในฐานะผู้ปฏิบัติธรรม ท่านคือนักภาวนาที่หาตัวจับยาก เป็นผู้มีอานาปานสติเป็นวิหารธรรม ทำไมพ่อทำงานหนัก แต่ยังมีเวลาภาวนา ทำไมเราทำงานน้อยกว่าท่าน แต่เรากลับอ้างว่าเราไม่มีเวลา สิ่งนี้ต้องคิดให้มาก เพื่อนำไปสู่การปรับปรุง เปลี่ยนแปลงตนเอง และข้อ 9 พ่อคือครูผู้ยิ่งใหญ่ที่สอนด้วยชีวิตและการกระทำ ชีวิตก็คือธรรมะ และธรรมะก็คือชีวิต ที่ตั้งอยู่ในความธรรมดาที่เกิดขึ้นกับเราทุกคน พ่อกำลังบอกเราว่า จงดำรงตนอยู่ในความไม่ประมาท ทำให้ดีที่สุดในวันนี้ ไม่ต้องคิดติดค้างเสียใจในภายหลัง และข้อ 10 แม้วันนี้พ่อจะไม่อยู่ แต่ขอให้ชาวไทยจงวางใจว่า สถานที่ที่ท่านเดินทางไปนั้น น่าอยู่และงดงามกว่านี้หลายเท่า ท่านคือพระโพธิสัตว์ผู้ผ่านมาสร้างแสงสว่าง การเกิดของท่านในชาตินี้เป็นการเกิดที่สมศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ และเราทั้งใจไปกับท่าน ท่านคงไม่อยากให้คนไทยถูกทับถมด้วยทะเลแห่งความเศร้า อย่าทิ้งหน้าที่ อย่าทิ้งการงาน และสิ่งต่างๆที่รับผิดชอบอยู่ จงตั้งสติให้มั่นคง เป็นกำลังสมาธิ เป็นความสว่างเบิกบาน เพื่อนำน้อมส่งท่านสู่สวรรคาลัย ด้วยหัวใจแห่งความรักของเราชาวไทยทุกคน ฟังจบอดไม่ได้ที่จะเผยแพร่ต่อความบทนี้ เพราะเป็นประโยชน์ควรจดจำให้ขึ้นใจ ทิ้งไม่ได้แม้แต่ข้อเดียว ทุกอย่างที่ปรากฏชั่วขณะหนึ่งนั้น แล้วก็ดับหมดไป ก็คือความหมายของความว่างเปล่าแห่งสัจธรรม การไม่รู้ในสิ่งที่มีจริงหรือธรรมะที่มีจริง ของชาวพุทธทั่วไปในสังคม เป็นเพราะนับถือพระพุทธศาสนาเพียงแต่ในนามเท่านั้น ไม่เห็นประโยชน์ในการฟังธรรมตามกาล จึงไม่มีความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้องในพระธรรม ซึ่งเป็นคำสอนของพระบรมศาสดา พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า สิ่งที่ทรงตรัสรู้และทรงแสดงถึงสภาวะธรรมที่มีสามัญลักษณะสามประการ คือไม่เที่ยงอนิจจัง เป็นทุกขัง ไม่ใช่ตัวตน บังคับบัญชาไม่ได้คืออนัตตา ซึ่งมีสภาพธรรมสองประเภทคือ นามธรรม หรือนามธาตุหรือนามขันธ์ ประเภทหนึ่ง เป็นสภาพรู้ซึ่งมีทั้งจิตและเจตสิก รูปธรรมหรือรูปธาตุหรือรูปขันธ์ อีกประเภทหนึ่ง เป็นสภาพที่ไม่รู้แต่ถูกรู้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ปรากฏทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น และทางกาย แม้ว่าได้เกิดมาเป็นคนในชาตินี้ ในประเทศที่มีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ ซึ่งมีพระธรรมที่ตรงตามพระพุทธพจน์ในพระไตรปิฎกให้ได้ศึกษา แต่ชาวพุทธกลับไม่สนใจศึกษาพระธรรม โดยการฟังธรรมตามกาลจึงมีความไม่รู้และมีความเห็นผิด นานาประการโดยไม่มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง การดำรงชีวิตและการดำเนินชีวิตไม่มีความเป็นปกติสุขในชีวิตประจำวัน เนื่องจากมีความประพฤติปฏิบัติทุจริต ทั้งทางกายวาจาและใจ ไม่มีความละอายชั่ว ไม่เกรงกลัวต่อบาป จึงมีความทุกข์กายทุกข์ใจ มากกว่าความสุขกายสุขใจ เพราะมีไฟกิเลสทั้งโลภะโทสะและโมหะ เผาผลาญอยู่ตลอดเวลา การไม่เชื่อกรรม การไม่เชื่อผลของกรรม การไม่เชื่อว่าทุกคนมีกรรมเป็นของของตนเอง ไม่เชื่อในกฎแห่งกรรม ว่ากรรมดีเป็นเหตุนำไปสู่ผลของกรรมดีกรรมชั่ว เป็นเหตุนำไปสู่ผลของกรรมชั่ว เมื่อตายไปจากโลกนี้แล้ว ผลของกรรมดีย่อมนำไปสู่สุคติภูมิ ผลของกรรมชั่วย่อมนำไปสู่ทุคติภูมิ หรืออบายภูมิ ฉะนั้นชาวพุทธจึงไม่ควรประมาทในการดำเนินชีวิต การฟังธรรมตามกาลเป็นมงคลชีวิตประการหนึ่ง และเป็นบุญประเภทหนึ่งที่สำเร็จจากการฟัง ซึ่งเป็นบุญกิริยาวัตถุประการสำคัญทางธรรมตามกาล เป็นการสะสมปัญญาซึ่งเป็นประโยชน์ต่อชีวิตทั้งในโลกนี้และโลกหน้า